สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ตามช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ 2565 นะครับ วันอาทิตย์ยาม บ่ายๆนะครับค่ำๆแล้วนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาแล้วหนึ่งแท่นนะครับ เป็นนะครับ power ของ HONic นะครับ SA นะครับ2004นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ แท่นนี้นะครับ ก็สามารถขับ 12 ได้ถึงข้างละ 4 นะครับ โหลด 2 โอห์มได้นะครับ แท่นนี้นะครับ โหลด 2 โอห์มได้นะครับ ถ้า 18 ก็ได้ข้างละ 2 นะครับ ถ้าเป็นเสียงกลางนะครับ ขับถึงข้างละ 3 ถึงข้างละ 4 นะครับ เป็น power ของ Switching นะครับ SA นะครับ 2004 ของ HONic นะครับ ถ้าปิดเครื่องนะครับนะจะถ้าลูกค้านะครับจะใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ท่านนี้แกถอดออกนะครับนะครับ จะมีไฟตรงนี้แล้วก็ไฟตรงนี้นะครับของ HONic นะครับเดี๋ยวผม on ขึ้นให้ดูนะ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้นะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ สติกเกอร์นะครับไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ สภาพประมาณ 85% นะครับนี่ครับสติกเกอร์นะครับ นี่ครับสติกเกอร์นะครับ ไม่เคยแกะฝานะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับท่านนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท สามารถขับ 18 ได้ถึงข้างละ 2 นะครับ ถ้าเป็น 12 นิ้วนะครับ ถึงข้างละ 3 ถึงข้างละ 4 นะครับโหลดได้ 2 โอห์มได้สบายนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ power ของ Switching นะครับ มาดูสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ จะเป็น XLR นะครับ อันนี้ก็จะสัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วหรือ speakon นะครับ ก็ได้นะครับ speakon ตัวนี้จะเป็น bridge นะครับ อันนี้ก็ mono stereo นะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้สัญญาณเข้านะครับ ควันหน่อยนะครับใช้งานปกตินะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 8,500 บาทนะครับ ผมนะครับจะมารีวิวคือนะครับ จะขับนะครับ เบสข้างหนึ่งแล้วก็กลางข้างหนึ่งนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ อยากให้ลูกค้าฟังนะครับ พร้อมๆกันนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับ มันจะได้รีวิวนะครับ เหมือนผมเปิดเบสนะครับ ลูกค้าก็อยากฟังกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องเปิดพร้อมๆกันนะครับ ให้ลูกค้าได้ ชมนะครับคลิปเดียวเลยนะครับสั้นๆนะครับ ได้ทั้งกลางแล้วก็เบสนะครับ ผมจะเปิดเบสข้างนึงแล้วก็กลางข้างนึงครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักเบานะครับ เสียงชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับ น้ำหนักเบานะครับ เสียงชัดเจนนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่อง กินไฟอะไรต่างๆนานาครับ เครื่องไม่กินไฟนะครับ โหลดได้ถึงนะครับ 12 ได้ถึงข้างละ 3 ข้างละ 4 นะครับ สบายๆนะครับ โหลดได้แน่นอนนะครับ เรื่องกำลังนะครับ เพราะตัวนี้นะครับ HONic นะครับ สเปคเขาโหลดได้ถึง2โอห์มนะครับ2โอห์มก็คือข้างละ4นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็หนึ่งคลิปแรกนะครับ วันคลิปแรกนะครับของวันอาทิตย์นะครับ มาลองฟังทั้งเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ channel หนึ่งนะครับขับเบสนะครับ channel หนึ่งขับ กลางแหลมนะครับ ประมาณนี้ให้ลูกค้าได้ฟังทั้ง2สไตล์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็ จะพามาชมเรื่อยๆนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เผื่อจะได้เห็นสินค้าที่โดนใจนะครับ ลองฟัง น้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้นะครับ ผมจะรีวิว อันนี้ให้นะครับ จะรีวิวพวกอุปกรณ์ mix ให้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ Channel A นะครับ Channel A นะครับ เป็น Channel กลางแหลมนะครับ Channel ที่2นะครับ เป็น Channel เบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ดู Channel เบสนะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับนะครับ ลองหน่อยเดี๋ยวผมเร่งขึ้นอีก นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ นะครับแรงนะครับ18นะครับข้างละ2ได้สบายนะครับ8,500 บาทนะครับ นะครับแรงๆนะครับสบายนะครับ นะครับแรงๆนะครับตัวนี้เป็นของ HONic นะครับSA นะครับ2004นะครับเดิมๆนะครับใช้งานปกตินะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับเป็น power ของชีวิตชิ่งนะครับอยู่ที่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ083นะครับ739 8945นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเป็นของ HONic นะครับราคาย่อมเยานะครับ 8,300 บาทนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับหลายท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ นะครับ